สวัสดีครับ วันนี้ไอมีรองพื้นตัวหนึ่งมาแนะนำนะครับ นั่นก็คือ IKEMEN ตัวนี้นะครับ นี่ตัวนี้เลย ไอจะบอกว่ารองพื้นตัวนี้เนี่ยเป็นรองพื้นที่ทำมาเพื่อผู้ชายโดยเฉพาะเลยนะครับ ไอเนี่ยเป็นคนที่ชอบทำกิจกรรมแล้วก็ชอบไปเที่ยวกลางแจ้งอยู่บ่อยๆนะครับ แต่ว่าเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบแต่งหน้าเท่าไหร่นะครับ เพราะไอรู้สึกว่าการแต่งหน้าเนี่ยมันเป็นอะไรที่ยากมากนะครับทุกคน แต่ว่าหลังจากที่ไอได้มาลองใช้รองพื้นของ IKEMEN ตัวนี้นะครับทำให้รู้สึกว่าการแต่งหน้าเนี่ยเป็นอะไรที่ง่ายมากแล้วก็รวดเร็วมากนะครับทุกคน รองพื้นตัวนี้เนี่ยยังช่วยในเรื่องของการปกปิดรอยดำรอยแดงบนผิวหน้าของเราด้วยนะครับ อย่างไอนะครับก็มีปัญหาในเรื่องของรูขุมขนกว้างนะครับ รองพื้นตัวนี้เนี่ยก็ยังช่วยปกปิดรูขุมขนของเราด้วยนะครับ และที่สำคัญนะทุกคน รองพื้นตัวนี้นะครับยังมี SPF 25 PA บวกบวกบวก ช่วยในเรื่องของการปกป้องผิวหน้าของเรานะครับ จากแสงแดดไม่ให้ผิวหน้าของเราเนี่ยหมองคล้ำอีกด้วย เดี๋ยววันนี้เนี่ยไอจะมาลองทาให้ดูนะครับ ว่ารองพื้นของ IKEMEN เนี่ยดีแค่ไหนนะครับทุกคน มาลองกันเลย นี่นะครับ ไอก็จะเลือกสีของรองพื้นนะครับ ให้ใกล้เคียงกับสีผิวของไอนะครับ ขออนุญาตใช้มือนะครับ ไปครับ กลิ่นหอมมาก ไอจะบอกว่ารองพื้นตัวนี้นะครับ เนื้อบางเบามาก แล้วใครที่ไม่ชอบแต่งหน้าเหมือนไอนะครับ ทาแค่รองพื้นตัวเดียวก็คือ ออกไปใช้ชีวิตประจำวันได้เลยทุกคน มันรวดเร็วสะดวกทันใจมาก เราไม่ต้องมีอะไรแบบยุ่งยากเลย ทาแค่รองพื้นตัวเดียวนะครับ จบ จริงๆ เพราะไอทำอยู่ <laughs> นี่นะครับ ทาไปเลย มันบางเบาจริงๆทุกคน ดู ไม่มีความหนาอยู่บนใบหน้าเลยนะครับทุกคน ทาเหมือนกับไม่ได้ทาเลยทุกคนดู คือธรรมชาติมาก แล้วไม่ต้องกลัวนะครับว่าหน้าจะลอยนะครับ เพราะว่ารองพื้นตัวนี้เนี่ยทำมาเพื่อผิวของผู้ชายเอเชียโดยเฉพาะเลยนะครับ นี่นะครับ สำหรับใครนะครับที่ไม่ชอบบำรุง ไม่ชอบทาครีม ไม่ชอบอะไรที่มันแบบหลากหลายขั้นตอนนะครับ แค่รองพื้นตัวเดียวนะครับ เอาอยู่เลย ไปหาซื้อกันได้นะครับทุกคน มันดีมาก ดู